ขึ้นเอื้ดล่ะยางคู้นี่ยยมุหนักม่ตีเป็นวัดฐานตัวใหตัวหนึ่งฮะนี่แต่แค่มืออ่นบอกมือเ่นี่อจะดิก็ต้อพี่บ่ายยังสัโต ทีโตมันก็เบิดเลยดิขาบเดียวกินร้ายเลยทีนองจัะหย่อนคนมันอยากร <c oughs> าหงกินอได้น้ำสีอิ่มบ่ังทีจยอมไรไม่จะปนเนีตมน,น้ำแหลกที <c oughs> สัแล้วเว้ยข้าเดียวมากอยนี่เวย <c oughs> ตีโตขาดเดนะี่ยว่างเนยุบเดี่ยวเบเร่งองนี้จะกินก้อยว่ามาได้ไหอยจ็บ่สอยจูบ เบอเลกือย okay. okay. like okay, okay. so, ่มมอเลยองกินเร็่แรงเด้อกินนค้นบลเอเออนึ้นเจ้าึ้นเจ้าึืนแล้วคจีลงมาไต่ต่อไปเมื่อสดหรอมันละพนท้างตันกะกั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 นกักัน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 นกันกักมันน คงขาุดพูีหล่ะหราอเจ้าเฮ้ยค้งขารุดพุดเจ้านั่งหายอยู่ก่องเหอะพอพอไฟมันลอกไฟมันลอกมาทีนี้ค่ะเจ้าหุหนังสิขาดวะขาดตั้งแข็งโอ้ยยืนเทือยแล่ะค่ะเป็นรอย ตัวน้กออีมาสองคนัดย่มอันนี้ซนี้พเอาเลยมัดย่มปลาแเมื่อสิแล้วติ้แบบจะนีจมีอะไรให้ซนี้่นถิ่มคาราต้สองา้ด้วยยุ่ยุ่ปากครับผุนฟูงลงอยูุ่มกานาปลาหัวเสือไว้กนี่้ย Ô nằm năm anh lấy mày anh lại mà chủ, chủ, chủ này. Nằm này mày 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 nó มนป่าเลยเื้อเอ้าแป๊ใช่เื้อป้ายสองขัดวาว่ามาซื้อด้มาซื้อเดยมื้อดเนงออกนขึ้นมาตีเพราะแล้วมันเสียหนังปากแหละ กว่ากูขาดกูไหนฮะเอาถ่ายไฟออกเพิ่กาท่านอะไรป้าท่าอะไรสอนเบราสฉิสอนให้ค่ะ กันยันบ่อปันยังหําไปคอยคืนรถไปปะึ้นนะหลังตัวหลังตแล้วังงาเด้อเด้อือแก้งพต้องทาพูต้องทาทาดเนาะ